สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาชมวิธีการบำรุงไม้ผลในสวนของเราค่ะ สูตรนี้รับรองว่าไม้ผลของเราจะมีลูกที่ใหญ่ต้นแข็งแรงค่ะ สิ่งแรกที่เราใช้ค่ะ เป็นฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่เราใช้2ฝาค่ะ ฮอร์โมนไข่จะมาช่วยเร่งดอกและทำให้ดอกแข็งแรง ดอกไม่ร่วง ส่วนสิ่งถัดไปจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเราใช้1ฝาค่ะ จะมากระตุ้นเรื่องการแตกใบใหม่และทำให้ต้นแข็งแรงค่ะ ส่วนสิ่งถัดไปจะเป็นผงชูรส ผงชูรสเราใช้1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสจะมาช่วยเร่งดอกทำให้ขั้วเหนียวออกผลดกค่ะ ส่วนน้ำที่เราใช้200 ml หรือ 2 ลิตรค่ะ ส่วนสิ่งถัดไปที่เราใช้อีกหนึ่งสิ่งจะเป็นสมุนไพรไล่แมลงค่ะ เราใช้2ฝา ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ คือผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟจะมาทำให้ต้นแข็งแรง ออกผลดก ลูกใหญ่ลูกสวยค่ะ เราก็ใส่ด้วยน้ำยาล้างจานอีกสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะผสมสารอาหารให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราละลายสารอาหารให้เข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราค่อยนำไปรดไม้ผลในสวนของเราค่ะทุกคน มะม่วงของเราที่เริ่มออกดอกออกลูกค่ะ แต่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เลยค่ะ และยังมีลูกที่เล็กค่ะ เราควรนำสารอาหารมาบำรุงให้เขาค่ะ มะม่วงสายพันธุ์นี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4ค่ะ ปีนี้ออกลูกไม่ดกเท่าไหร่ค่ะ และยังมีลูกที่เล็กค่ะ เราควรนำสารอาหารฮอร์โมนมาเสริมให้เขาค่ะ เช่นเดียวกับส้มโอค่ะ ส้มโอออกลูกน้อยมากค่ะ ลูกก็ไม่ใหญ่ค่ะ เราก็ควรต้องนำสารอาหารมาบำรุงให้เขาเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เราก็นำสารอาหารที่เราได้ผสมเตรียมไว้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารดรอบโคนค่ะ สูตรนี้เราให้ปุ๋ยทางดินค่ะ การให้ปุ๋ยทางดินก็จะดูดซึมไปทางรากลำต้นไปสู่ยอดค่ะ สูตรนี้นอกจากบำรุงดอกกิ่งก้านใบค่ะ และยังช่วยปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยค่ะ ถ้าดินร่วนซุยค่ะ เวลาที่พืชได้รับสารอาหารเขาจะดูดซึมได้ดีค่ะ เราก็นำมารดรอบโคนต้นมะม่วงค่ะ ค่ะ เป็นหนึ่งฮอร์โมนที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ค่ะ และเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ